สวัสดีสมาชิกครับ มีมาอีกแล้วนะครับกับ Toyota Corolla Altis อึดถึกทนกว้างขวางนั่งสบายมาดูได้ครับคันนี้ สภาพสวย1ใน100ครับ รถบ้านแท้ไม่เคยชนนะครับ เครื่อง 1,600 เกียร์ออโต้ไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูแลสภาพมาดีสุดๆนะครับ ไมล์แท้ 150,000 กิโลเมตรนะครับ รถปี 2011 189,000 บาทนะครับ ผ่อน 4,000 ต้นๆนะครับ ผ่อนได้ 6 ปี เครดิตดี ออกรถ0บาทได้นะครับ คันนี้ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกเลยนะครับ ใครกำลังหารถใช้งานนะครับ ดูแลง่าย ทนทาน นี่เลยครับ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันนะครับ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่นะครับ รถสภาพโดยรวมคือสมบูรณ์และก็สวยมากๆนะครับ นอกในงามภายในงามหน้าเดิมท้ายเดิมครับ ไม่เคยชน รถสภาพดีแบบนี้นะครับ สีสวยภายในก็งามภายนอกก็งามเกียร์เครื่องยนต์ก็สมบูรณ์นะครับ รุ่นนี้ทนมากๆครับ เป็นที่รู้กันครับ แท็กซี่เขาวิ่งกัน 8-9 แสนโลนะครับ คันนี้ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ วิ่งมาแค่ 150,000 กิโลเมตรนะครับ 150,000 กิโลเมตรนะครับ ภายในสวยกระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก ABS ดิสเบรก ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ ความปลอดภัยมีมาเรียบร้อยนะครับ กับคันนี้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย รถสวยสภาพพร้อมมากๆนะครับ ใครหารถใช้งานฝากไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่เป็นดูไม่ได้ เราคัดเราเช็คมาให้เรียบร้อย สมาชิกทำหน้าที่พิจารณาตัดสินใจ ชอบไม่ชอบพร้อมไม่พร้อม นั่นขึ้นอยู่กับสมาชิกนะครับ ส่วนเรื่องการคัดรถเช็คสภาพเป็นหน้าที่ผมนะครับ รับประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก1เดือนนะครับ ถึงจะเป็นรถมือ2ก็ยังมีรับประกันนะครับ รถโดยรวมก็เรียกว่าพร้อมมากๆนะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมครับ รถสภาพสมบูรณ์ ใครจะดูรูปเพิ่มดูต่อได้เลยนะครับ มีรูปมาให้ ใครสนใจจริงก็โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ กว้างขวางพอประมาณนั่งได้สบายๆครับ ลุ้นกันให้เหนื่อยใจทำไมครับกับที่อื่นมาทางนี้เลยครับ เราคัดเช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ กับรถสวยๆสภาพดีๆเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับสำหรับช่องนี้สำหรับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งาน ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอบพระคุณทุกการไลค์และการแชร์นะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ดูสภาพนะครับ รูป สวยๆแบบนี้ ตัวจริงก็สวยแบบนี้นั่นแหละครับ ไม่ได้แต่งภาพให้เวอร์วังอะไรนะครับ ก็ถ่ายมาจากตัวจริงอยู่แล้วครับ รถสวยมาได้ครับ มาดูได้เลยครับ